ว้าว ว้า บักใหญ่เลยครับพี่น้อง อู้ น้อง โอ้ โอ้ อีกแล้วอีกแล้วมีตัว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกคนครับ วันนี้ก็พบกับหนุ่มจุนจ้านอีกแล้วครับผม นี่มาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ใส่เบ็ดครับ เคยบอกไว้ตอนมาตัดหญ้าครับว่าจะมาลองใส่เบ็ดลองเบิ่งครับ ตามหมายครับตามหมายที่คุยกันไว้ครับผม มื้อนี้ก็ใส่เหยื่อฮวกครับพี่น้อง ลองติดตามครับว่าจะได้ตัวมื้อนี้ หมายนี่ก็คือหมาย หน้าหน้าของเหรอครับผมที่ผมมาตัดหญ้าไว้แล้วครับผมประมาณจะ สามมือสี่มือขึ้นหลังแล้วครับผม เดี๋ยวลองครับติดตามเบิ่งครับว่าจะได้โตบ่พี่น้อง คือเก่าครับพี่น้อง เกือบจะ หกโมงแล้วครับ พระอาทิตย์เน้นลงอยู่ นี่ครับ หลังแรกครับ พี่น้อง ครับ จกกกหางมันครับ ครับ เป็นสิครับ ครับหลังแรกครับพี่น้อง
นะครับพี่น้องวิถีอีสานเฮาหาอยู่หากินนะครับฮวกกะฮวกเอามาจากสวนเจ้าของครับพี่น้องบ่ได้ซื้อนะครับฮวก กบมันออกมันออกกันมันพอดีครับใช้พอดีก็เลยได้ประมาณจักร้อยกว่าตัวนี่ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ใส่ว่าหมดครับพี่น้อง สิใส่อีกประมาณจัก ยี่สิบหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวมันค่ำแล้ว ใส่อีกประมาณยี่สิบหลัง หัวมันก็บ่ไหลนะครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าน้ำขึ้นครับอยู่ครับ จากมือผมมาตัดหญ้าน้ำไหลปานใดแต่มื้อนี้น้ำไหลขนาด รออย่างเดียวครับว่าจะมีโตบ่แค่นั้น <laughs> ติดโตครับติดตามครับติดตาม เดี๋ยวมื้อแลงผมพาออกมายามครับ ขันบ่คือก็สิกู้ย่ำย่ำแรงเลยเหรอครับ <laughs> อันบ่มีโตครับ เบิ่งครับ เรือหวกมันสิได้ ผลบ่ <laughs> สิทำงานบ่ ลองเบิ่งครับ เรือหวก เพิ่งไปสอนมาตอนแรกนี่ครับ อยู่อยู่สวน ครับผมเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงผมพามาเบิ่งครับว่าจะมีตัวบ่ ยังมาเมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาครับ หลังใดนอน ว้า ไงเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ โอ้หมานตะเวนแท้ ขนาดเพิ่งใส่แล้วครับผมพี่น้อง ย่างกลับมาติดแล้วครับ โอ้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  มันมันครับมัน ครับผม พี่น้อง เอามายามครับที่นี่มาติดตามครับว่าจะมีตัวป่ะพี่น้อง หลังแรกเป็นได้ อู้ น้อง โอ้ เอา เอาแล้ว เข้าเลยครับหลังแรกครับผม พี่น้อง หลังแรกครับ หลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง อู้ อู้ เข้าครับ โอ้หมานหมานครับหมานพี่น้อง อู้หลังแรกเลยครับพี่น้อง เหมือนเดิม ตามไปเรื่อยครับ เพื่อได้โตคือหมานคือหลังแรกอู้หลังแรกหมานแหกหมานเลย หลังนี้ก็ยังเหมือนเดิม โอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ไอ้ดุกไอ้ดุกครับไอ้ดุก ไอ้ดุกครับ ไอ้ดุกไอ้ดุก โอ้ อุ้ย อุ้ย ไอ้ดุกครับ โอ้ไอ้ดุกครับไอ้ดุก โอ้ โอ้ ไอ้ดุกครับ โอ้ ปลาดุกครับ พี่น้อง ตัวสองปลาดุกครับ โอ้เสียดายบ่มีมือกล้องครับมื้อนี้ ตั้งกล้องเองถ่ายทำเองเลยครับ ครับ ดุกครับ โอ้ เอาครับ ตัวสองปลาดุกครับ อืม โอ้โหตัวนี้ เหลืองหมดเลยครับ คงจะมีตัวคงจะมีตัว ทางนี้ อ่า อู้ อีกแล้วครับอีกแล้ว โอ้ มีตัวครับมีตัว ไอ้ดุกครับ โอ้ โห โอ้ครับ ไอ้ดุกตัวสองครับ ดุกตัวสองครับ สองตัวแล้ววันนี้ครับ รอติดตาม รอบสองครับว่าจะได้โตอีกบ่ ตอนนี้ไปแล้วสามแต้มครับ ลูกสองปลาช่อนหนึ่งครับ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ พี่น้อง พาพี่น้องออกมายามเบ็ดครับที่นี่ หลังจากเมื่อคืนกับพาเมืองบรรยากาศตอนกลางคืนแล้วเนาะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง อากาศดีครับ โอ้ลมแห้งขนาดเลย บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ปลาไหล บ่อยู่ โอ้ หลังนี่ครับพี่น้อง มีตัวครับอยู่ตัวนี้ อยู่ครับ เอ้าอยู่ครับอยู่อยู่ ตัวครับ ตัวครับตัวนี้ครับ ช่วงเช้าให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เบิ่งตัวเดียวนึงครับพี่น้อง ช่วงเช้าได้ตัวเดียวนึงครับ ผม เสร็จภารกิจครับพี่น้อง ในคลิปนี้ครับ ให้ได้เลยพี่น้องได้เบิ่ง ได้ติดตามคือเก่าครับ ได้โตคือเก่าครับ ต้องไปเฮ็ดภารกิจต่อครับ ไปเฮ็ดงานต่อแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฝากกดติดตามคือเก่าครับช่องจุนจ้านหนุ่มอินดี้ครับผม มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ